เพราะว่าเราจะเข้าสนามละถ่ายตอนเข้าสนาม เอาทำไมไม่ปิดเพลงอ่ะ อ๋อยังไม่ปิดเพลงเหรอเอาไม่เป็นไร ไม่ปิดเพลงก็ไม่เป็นไรครับเราเคลื่อนไหวได้
เด็ก เสื้อคล้ายกันไหม ดูออกไหมนี่ ดูออกนะ
ออกอยู่ครับฟ้าขาวครับได้อยู่ฟ้าขาวครับ ไอรีฟ
ไอเนี่ยเอาออกเก็บเลยครับเก็บ
เมื่อไหร่ ไหนครับตัวไหน อ๋อกำไรเพราะทำไมเราใส่หลายคนจังเลย เอ้าอ๋อนี่ไงกำไรอยู่นี่ ไม่เห็นกำไรเลย เอาเหรอกำไรกับวิวตัวสำรอง
นี่แหละ
เอาเหมยก็สำรองเหรอเอ้านึกว่าเหมยตัวจริง นี่ไงคนตัวสูงลงไหมลงไหมเราลงเนาะ คนตัวสูงเล่นดีนะนี่กูจำได้ ไปแล้วเหรอ
ก็แต่เสียแต่กำไรนี่แหละเว้ยแต่มันกำไร
ดนตรียิ่งใหญ่มาก บ้านผือเจอบ้านใหม่ก็เหมือนลิเวอร์พูลเจอแมนยูนั่นแหละ แมนซีเจอแมนยู แมนซีเจอแมนยู
ได้
ขอเชิญ
เข้าไปแคปในวิดีโอเอา
ทีมครับ
ไปแคปในวิดีโอเอา
คู่นี้ครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง เครือข่าย กุดบงพบกับเครือข่าย
สู้ๆนะ
ชุมช้างบ้านผือ
เฮ้ยกระเป๋าใครวะ
การแข่งขันในคู่นี้ครับเป็นการ เป็นตัวแทนนะครับ ระหว่างโรงเรียนบ้านใหม่ครับมาพบกับโรงเรียนบ้านผือครับ นักกีฬาทั้งสองทีมนั้นนะครับเข้าแถวยาวตั้งแต่
กองเชียร์แพ้6-0แล้ว กองเชียร์แพ้6-0
นี่เป็นการ แข่งกัน22 คนต่อทีม
เอาหัวหน้าทีมครับกัปตันทีมทั้งถือทั้ง
กัปตันทีมครับเดี๋ยวเกลโอเคเกลกัปตันทีม
ที่เหลือครบผู้สอนเลยครับ สัมพันธ์มือกันกับ
ครับเสร็จแล้วครับ